ทีนี้เรากลับมาดูที่อิหร่านกันบ้างครับเพราะว่าอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่มีความ advance สูงมากนะครับอิหร่านเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยละนะครับแต่เดิมแต่ไหนแต่ไรมาถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตเลยนะครับ อิหร่านเป็นประเทศที่มีอารยธรรมสูงอยู่แล้วนะครับผู้คน advance มากๆแล้วก็อิหร่านเองก็จบสิ้นสงครามโลกครั้งที่2ด้วยการที่พวกเขาเนี่ยก็เป็นราชาธิปไตยโดยที่ยังมีประชาธิปไตยอยู่โดยที่ตอนนี้ก็เปลี่ยนชาจากองค์พ่อนะครับก็คือเรซาชามาเป็นโมฮัมเหม็ดเรซานะครับโมฮัมเหม็ดเรซาก็ครองราชย์ครับในปี 1941 คือระหว่างสงครามโลกหลังจากนั้นอิหร่านก็เดินหน้าเพราะไม่ได้โดนหางเลขของสงครามโลกครั้งที่2ไปด้วย หลังจากนั้นครับในปี 1955 ครับเป็นปีที่เป็นหมุดหมายสำคัญหนึ่งในของอิหร่านด้วยเพราะว่าในปีนั้นครับ เป็นปีที่ นายกรัฐมนตรีของเขาชื่อว่าโมฮัมเหม็ดมอสซาเดกท่านนี้นะฮะ ท่านมอสซาเดกนี้ได้รับการเลือกตั้งมาครับท่านมีแผนการที่ดีต่ออิหร่านนะครับจริงๆแล้วจะเรียกว่ามันเป็นเทรนด์ก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นอียิปต์ก็ทำนั่นคือการที่เอา สินทรัพย์ของประเทศตัวเองที่อยู่ในมือมหาอำนาจกลับมาเป็นของตัวเอง
อืม
1954 อียิปต์โดยกาเมลอับดุลกาเมลนัสซา ยึดคลองสุเอซกลับมาจากอังกฤษและฝรั่งเศสเป็นของตัวเอง
อืม
ขณะเดียวกันครับท่านโมฮัมเหม็ดมอสซาเดกก็บอกว่าหนึ่งในนั้นน่ะบริษัทชื่อ Anglo Iranian Oil Company ทำไมต้องมี Anglo มันน้ำมันเรานี่ ท่านก็จะ nationalize คือเอาเอกชนมาเป็นของรัฐ
อืม
ถ้าทำแบบนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราเป็นอังกฤษ ยอมง่ายๆไหม
ไม่ยอม ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
อืม
สิ่งที่ท่านทำก็คือท่านบอกว่าเราจะเดินหน้า อังกฤษตอนนั้นน่ะวินสตันเชอร์ชิลกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่2ละนะครับวินสตันเชอร์ชิลร้อนใจมากเพราะนั่นคือถังน้ำมันของประเทศตัวเองนะครับ เอายังไงดีเริ่มต้นเลยติดต่อไปที่เพื่อนรักประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนั้นคือแฮร์รี่ทรูแมนซึ่งวันๆจะคิดหลักๆนะครับสงครามเย็นของเขามีสมรภูมิเดียวนั่นคือเกาหลี คิดแต่สงครามเกาหลีคิดไปคิดมาปรากฏว่าวินสตันเชอร์ชิลอึดอัดมาก แฮร์รี่ทรูแมนหมดวาระพอดีคนใหม่มาครับ Dwight Eisenhower พอ Dwight Eisenhower เข้ามา วินสตันเชอร์ชิลติดต่อไป ท่าน Dwight ผมรู้สึกอึดอัดมากกับการที่โมฮัมเหม็ดมอสซาเดกเนี่ยจะยึดบริษัทน้ำมันของเรา ท่านช่วยเราได้ไหม ท่านไอเซนฮาวเวอร์พูดว่าเอายังไงดี งั้นเราสองคนทำปฏิบัติการบางอย่างไหมครับปฏิบัติการนั้นคือการรัฐประหารจากภายนอก
อืม
ก็เลยส่งนะครับ CIA เข้าไปแล้วก็ดำเนินพล็อตให้คนอิหร่านเนี่ยลุกขึ้นมาและประท้วงประธานาธิบดีโมฮัมหมัดมอสซาเดกนะครับปฏิบัติการนั้นเนี่ยอเมริกันเรียกว่า Operation Ajax อังกฤษเรียกชื่อเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเรียกชื่อคนละรหัสชื่อว่า Operation Booth
อืม
ประสานงานกับสายลับภายนอกนะครับ MI6 พูดง่ายนะครับ
เจมส์บอนด์
ประเภทเจมส์บอนด์นะครับเล่านิดนะครับว่า MI5 นะครับคือจับตามอง spy ต่างชาติที่อยู่ในบ้านเรา MI6 เราส่ง spy ของเราไปอยู่ประเทศคนอื่น
อ๋อมันเป็นรหัสของเขา
มีรหัสครับ MI5 MI6 MI6 ร่วมกับ CIA แล้วก็รัฐประหารโมฮัมเหม็ดมอสซาเดก
เฮ้ยมันทำได้ถึงขั้นรัฐประหารได้เลยเหรอการมี spy การมี
เอ้าเคนไม่คิดว่าทำได้เหรอแค่ไปก่อวอร์ดนะ
<chuckles>
คนนี้ไม่ดีนะเดี๋ยวผมอยากตั้งคนคุณขึ้น
อืม
ทำไงดีอะระดมคนอิหร่านลงมาเต็มเตหะรานเลย
อืม
มาดีคนนี้ทำให้ประเทศชาติเราแย่ เรียบร้อยโมฮัมเหม็ดมอสซาเดก ด้านหนึ่งแน่นอน กองกำลัง ทหารเอาประชาชนลุกขึ้นมาแห่ไม่ชอบธรรมจับท่าน
อืม
ขังอยู่ในบ้านจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
อ
กืลายเป็นว่าท่านไม่สามารถนำเอาสมบัติของตัวท่านของประเทศของท่าน
ม
กลับมาเป็นของคนอิหร่านได้
อืม
นะครับเอ๊ะหันไปหันมาใครดีวะไอ้คนที่จะก้าวขึ้นมาปกครองใหม่มีคนหัวตะวันตกหัวตะวันตกเลย พระเจ้าชาไง
อืม
จบจากสวิส international มาก
อืม
ก็เลยแต่งตั้งจากเดิมเนี่ยนะครับเป็นประมุขแต่เพียงอย่างเดียวตอนนี้ให้มหาเหม็ดเรซาชาซึ่งแต่เดิมเคยเป็นประมุขแต่เพียงในนามก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศจากเดิมระบอบประชาธิปไตยที่มีพระเจ้าชาเป็นประมุขกลายมาเป็นระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าในปีนั้น 1955 ครับ พระเจ้าชาแห่งอิหร่านก็ก้าวขึ้นมาไม่แต่เพียงการเป็นประมุข
อืมบริหาร
แต่ว่าเป็นผู้นำฝ่ายบริหารของประเทศไปด้วย
ซึ่งอังกฤษก็สมใจอยากเลย
ก็จบเลยครับเรื่อง nationalization แต่ว่าบริษัทหลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเป็น British Petroleum แต่แน่นอนว่าตอนนั้นอังกฤษเองก็แล้วก็
อืม
Anglo-Iranian Oil Company ก็
ครับ
สรรหาน้ำมันที่อื่นละแต่ก็จัดการก็เลยกลายเป็นตกเป็นของอังกฤษเป็นที่เรียบร้อย
ครับ อ๋อแล้วประเทศอิหร่านหลังการขึ้นมาหรือปรับเปลี่ยนระบอบการปกครองมันเปลี่ยนไปยังไงต่อครับ
เปลี่ยนไปในแง่หนึ่งครับต้องบอกว่าแล้วแต่ว่าเราจะมองเลนไหนถ้าเคนมองในแง่ของถ้าเชื่อว่าการเปลี่ยนเป็นโลกตะวันตก
อืม
คือสิ่งที่ดีที่สุดพระเจ้าชาได้ทำสิ่งนั้นนะครับเพราะพระเจ้าชาเนี่ยลุกขึ้นมาอยากให้ไปดูภาพพระเจ้าชานะครับพระองค์คงเป็นบุคคลที่เท่มากๆนะครับ ดูแล้ว พระองค์คิดอย่างนี้ อิหร่านจะเจริญได้อิหร่านต้องใช้วิทยาการตะวันตก พระองค์ท่านก็เริ่มต้นแล้วครับว่า ให้คนอิหร่าน liberalize ถ้าเรามองยุคนั้นผู้หญิงชาวอิหร่านสามารถสวมชุดว่ายน้ำไปว่ายน้ำได้
โอ
ผู้ห้ญิงอิหร่านสวมมินิสเกิร์ตได้ผู้ชายชาวอิหร่านทุกคนสวมชุดสูทสากลนะครับ
อืม
แล้วก็อิหร่านเอง ก็มีนโยบาย การใช้การศึกษาแบบตะวันตกนะครับอิหร่านเองซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาและอิหร่านเองเนี่ยก็ต้องการที่จะบอกว่าต้องการเป็นเจ้าแห่งแสนยานุภาพสั่งซื้อเครื่องบินที่ดีที่สุดจากสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับแล้วพระองค์เองก็ออกสื่อเป็น top celebrity ของโลกนะครับจำได้เลยว่าพระองค์ด้วยการที่พระองค์ทรงรับสั่งภาษาตะวันตกได้ดีมากนักข่าว อเมริกันคนหนึ่งก็ถามไม่รู้ว่าอันนี้เป็นพี่น้องโดนัลด์ทรัมป์นะครับถามว่าทำไมอ่าวของคุณอ่ะ ซึ่งมันอยู่ตรงกลางระหว่างคาบสมุทรอาระเบียกับเปอร์เซีย ทำไมชื่ออ่าวเปอร์เซีย ก็เหมือน Gulf of Mexico Gulf of America ก็จะชื่อไหนก็ได้นะ
อืม เออ
พระองค์ก็ชี้หน้าท่านก็พูดว่าตอนเด็กๆได้เรียนหนังสือป่ะ
<laughs>
เรียนแล้วก็สอนว่าอะไรอ่ะ Persian Gulf ก็เรียกมันแบบนั้นสิจะไปเปลี่ยนทำไมล่ะ คือเป็นเซเลบริตี้ของโลกนะครับ
อืมๆ
แล้วก็พัฒนาระบบนะครับในเรื่องของตัวการป้องกันประเทศนะครับความมั่นคงสูงมากและหนึ่งใน initiative ที่สำคัญมากๆท่านคือในปี 1963 ครับ พระองค์ร่วมกันกับประเทศผู้ผลิตน้ำมันขนาดใหญ่ของโลก 5 ประเทศ
อืม
เราจะไม่ทนต่อการกดราคาของพวกเขาอีกต่อไปแล้วและตั้งสิ่งที่เรียกกันว่า
OPEC
ถูกต้องครับ 1963 ครับ ตอนนั้นมี 5 ประเทศอันได้แก่อิหร่านซาอุดิอาระเบีย อิรัก นะครับคูเวตและอีกหนึ่งประเทศคือเวเนซุเอลาด้วยความที่มีหนึ่งประเทศเวเนซุเอลาบอกว่าขอไม่ตั้งที่ตะวันออกกลางได้ไหมเดี๋ยวพวกคุณทำอะไรแล้วผมไม่รู้
โอ้ อืม
ก็เลยไปตั้งที่เวียนนาแต่ว่าเป็นหนึ่งในช่วงที่เกิดขึ้นในยุคของพระองค์ท่าน
อืม อืม
แล้วพระองค์ท่านก็รู้ว่าการที่มีน้ำมันอยู่ในมือนี้เนี่ยท่านสามารถ manipulate มหาอำนาจได้
อื
อย่างที่ตัวที่ท่านเนี่ยท่านจะต้องการ
ม ครับครับ
นะครับ แต่ว่าเรื่องนโยบายการต่างประเทศมานิดนะฮะ จะสังเกตเห็นว่าอีกหนึ่งจุดที่ไม่เล่าคงจะไม่ได้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกือบทุกประเทศเลยนะครับเป็นประเทศมุสลิมหมดเลย
ครับ
อยู่ดีๆมามีติ่งหนึ่งครับนั่นคืออิสราเอล
อืม
ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง 1948 คือ 3 ปีหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับแนวความคิดแบบไซออนิสต์นะครับแล้วก็ด้วยการทำงานร่วมกันของมหาอำนาจหลายชาติเนี่ยก็ทำให้อิสราเอลประกาศประเทศของตัวเองเอาพื้นที่ปาเลสไตน์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นพหุวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะ รวมกันเนี่ยแล้วบอกว่าพื้นที่นี้เป็นของเรา ก็คือพื้นที่อิสราเอลแล้วก็การมาเป็นปัญหายาวนานแบบนี้
อืม
นะครับประเทศที่ต่อสู้กับอิสราเอล ประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งไม่พบว่ามีอิหร่านและไม่มีซาอุดิอาระเบีย
อืม
ทั้งที่เป็นพูดง่ายนะนับถือศาสนาเดียวกันแต่กลายเป็นว่าแกนนำคือ2ประเทศที่อยู่ทางตอนเหนือของ อิสราเอลนั่นก็คือซีเรียและตอนใต้นั่นก็คืออียิปต์นำโดยกาเมลอับดุลนัสซาร์
อืม
ตรงนั้นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือว่าการที่คุณจะ เป็นหนึ่งใน ประเทศที่สามารถค้าขายได้ตามปกติคุณก็จะต้อง balance
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้ดี
อืม
ในยุคนั้นลองคิดดูครับว่า ด้านหนึ่งก็บอกว่าทำไมซาอุดิอาระเบียจึงไม่ส่งกำลังทหารไปช่วย
ครับ
ทำไมอิหร่านจึงไม่ส่งกำลังทหารไปช่วย
อืม
เขาก็บอกว่าก็นี่ไงผมบอยคอตแล้วไง
อ๋อ
การที่ผมตัดการส่งน้ำมันและการตัดการส่งน้ำมันที่หนักที่สุดก็คือปี 1973 จำได้ไหมครับในยุคดังกล่าวที่เป็นสงครามใหญ่ครั้งสุดท้ายแล้วก็เกิด
Oil Shock ครั้งแรกอืม
oil shock ขึ้นมาเพราะว่า2ประเทศนี้บอกว่าในฐานะที่เราเป็นประเทศที่นับถือศาสนาเดียวกันเนาะ เราก็จะลดการผลิตน้ำมันเพื่อเป็นการตอบโต้ท่าน
อ๋อ
ยุคนั้นถ้าเกิดว่าเป็นซาอุดิอาระเบียก็จะเป็นกษัตริย์องค์ที่ 3 ก็คือกษัตริย์ไฟซอลบินอับดุลอาซิสอัลซาอุด
ครับ
นะครับยุคนั้นก็คือพระเจ้าชาห์นะครับ
อืม
แต่ว่า2ประเทศนี้ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยความเหมือนคือเป็นมิตรที่ใกล้ชิดมากของสหรัฐอเมริกา
อืม
แต่ความแตกต่างคือฝ่ายหนึ่ง modernize สุดโต่งไปเลย ผู้หญิงได้เรียนหนังสือทุกคนเป็นตะวันตกนะครับ ในขณะที่อีกประเทศหนึ่งครับเชื่อว่าขนบของ ชาวอิสลามสำคัญมากเพราะว่านี่คือวิถีของเราเพราะมีความแตกต่างกันแล้วก็มีพระราชเลขาจากพระเจ้าชาแห่งอิหร่านส่งไปที่กษัตริย์ไฟซอล บอกว่าทำไมบ้านท่านไม่ยอมพัฒนาบ้าง
อืม
ผู้หญิงบ้านเราใส่มินิสเกิร์ตแล้วนี่คือเป็นการบอกว่า รวยทั้งคู่นะครับแต่ว่า
ครับๆคนหนึ่งอาจจะ
แนวความคิด ค
conservative อืม
นละแบบเลยอันนี้เราจะได้ดูว่าโมเดลเนี่ยมีความแตกต่างกันไป
มัน เออๆๆแต่อย่างอิหร่านเองจนมาถึงปัจจุบันความสัมพันธ์ของเขากับสหรัฐเป็นไงบ้างครับ
ระดับหนึ่ง มันมีจุดพลิกผันครับเคน
เออ
พระเจ้าชาเนี่ยฟังดูแล้วเหมือนเท่เนาะถ้าท่านดูโอ้โหหน้าตาดูเท่มากทุกอย่างดูดีแต่ท่านก็มีความภาคภูมิใจในความเป็นเปอร์เซียนะครับ ในช่วงปีน่าจะประมาณสัก 1,700 กลางๆเนี่ย 1,970 กว่ากลางๆเนี่ยพระองค์ก็จัดงานฉลอง 5,000 ปีของอารยธรรมเปอร์เซีย
อืม
นะครับ แต่ขณะเดียวกันครับด้านนอกดูดีแต่ขณะเดียวกันภายในพระองค์คือเผด็จการครับ
อืม
รวบอำนาจทุกอย่างใครก็ตามที่พระองค์ไม่พอใจก็จับขังคุกศัตรูทางการเมืองก็จับขังคุก
โอ้
บ้างก็อยู่ไม่ได้ก็เนรเทศนะครับและคนที่ถูกเนรเทศส่วนหนึ่งเลยนะครับบางท่านก็จะเป็นผู้นำนะครับทางศาสนา อิหร่านเนี่ยไม่ได้เป็นซุนนีอิหร่านเนี่ยเป็นชีอะห์นะครับ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คืออายาโตเลาะห์จากเมืองคุม ที่มีชื่อว่าอายาโตเลาะห์โคไมนี
อืม
ต้องหนีออกจากต้องลี้ภัยนะครับจากอิหร่านออกไปเพราะว่า พระเจ้าชาเนี่ยมองว่าเป็นศัตรู
ครับ
ทางการเมือง ปรากฏว่าหลังจากที่อิหร่านเดินหน้ามาประชาชนเองเริ่มต้นแสดงความไม่พอใจแล้วเพราะพระองค์รวบอำนาจเอาไว้
ครับ
ทุกอย่างก็คือพระองค์ท่านแต่เพียงผู้เดียว
อืม
ในที่สุด 1979 ครับเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพระองค์พบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
โอ้
ร่างกายอ่อนแอมากนะครับประชาชนเริ่มต้นออกมาที่เตหะรานรวมตัวกันเสร็จปั๊บเนี่ยจริงๆการความไม่พอใจพระองค์มันมีหลายอย่างนะเช่นไม่พอใจตัวเอง
อืม
สองไม่พอใจที่พระองค์ใกล้ชิดอเมริกันเกินไปสามอาจจะพอใจพระองค์แต่ไม่ชอบอเมริกันเพราะฉะนั้นมันเป็นการรวมตัวหลายอย่างมากไม่
อ๋อ อ๋อคือแสดงว่าคนในชาติอิหร่านบางส่วนก็รู้สึกไม่ค่อยชอบ ตะวันตกมากเกินไปความสัมพันธ์มากเกินไป
ถูกต้อง คือต้องใช้คำว่ากลุ่มทุกคนนะครับในพื้นที่เนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่เคร่งครัดต่อศาสนา
อืม
บางคนก็มองว่าตะวันตกเข้ามาเยอะไปบางคนก็อาจจะบอกว่าตะวันตกก็ดีแต่ไม่ชอบพระเจ้าชา
อืม
นะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วนะครับศูนย์กลางทั้งหมดเลยคือไม่ชอบคือเอาพระเจ้าชาออกไป
อยากเปลี่ยนแปลง อืม
นะ รวมตัวกันครับในปี 1978 ครับพระเจ้าชาตอนนั้นไม่ไหวแล้ว เป็นมะเร็งขั้นท้ายๆละไม่ไหวแล้วในที่สุดพระองค์ก็เลยต้องลี้ภัยทางการเมืองสละราชบัลลังก์แล้วลี้ภัยไปอยู่ที่อียิปต์
โอ
นะครับ
้
1 เดือนต่อมาครับกุมภาพันธ์ 1979 ครับตอนนั้นคนที่จะมาเป็นผู้นำไม่ใช่ใครอื่นครับคนนั้นคืออายาโตเลาะห์โคเมนีซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยอายาโตเลาะห์โคเมนีเนี่ยลี้ภัยไปอยู่ที่ชานกรุงปารีส และรับทราบข่าวทราบมาโดยตลอดจากนั้นเดินทางกลับเข้ามาสู่อิหร่านด้วยเครื่องบิน Air France พร้อมนักข่าวเต็มลำนะครับ
อืม
พอรู้แล้วว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงสำคัญมากของประเทศที่มีความสำคัญไม่ต่อเพียงภูมิทัศน์ของโลกนะฮะเพราะต้องไม่ลืมว่าเราอาจจะมองเห็นเขาแค่น้ำมันแต่ต้องไม่ลืมว่าเขาคือศูนย์กลางของโลก
อืม
ด้วยเช่นเดียวกันในเชิงแสนยานุภาพอะไรก็ตามแต่
อืม
อายาโตเลาะห์โคเมนี touch down ลงที่พื้นดินแล้วก็กลายมาเป็นผู้นำของอิหร่านแต่การเป็นผู้นำคำถามต่อมาคือแล้วอิหร่านใช้ระบอบเดิมหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ราชาธิปไตยคงไม่ใช่
ครับ
นะครับอายาโตเลาะห์โคเมนีก็เลยมองว่าไม่ได้ละประเทศเรารับอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยาวนานและสิ่งนี้ไม่ใช่เรา
อืม
จึงเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน นับตั้งแต่ปี 1979 เป้าหมายหนึ่งเลยศัตรูหมายเลขหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา
อ้าวเปลี่ยนขั้วอย่างงี้เลย
เปลี่ยนไปเลยครับถ้าเกิด้ว่าใครนะครับดูหนังเรื่องอาร์โกเป็นหนังที่ดีมากนะครับหนังเรื่อง
โอ อาครับๆ Ben Affleck ใช่ไหมคุณเออ
อาร์ ได้แหละครับ หนังเรื่องอาร์โกก็เป็นเรื่องที่ว่าตอนนั้นเนี่ย target คือพอกองกำลังปฏิวัติของอิหร่านเข้ามาเนี่ย สิ่งที่ทำก็คือว่าไปจับตัวคนอเมริกันมาก่อน
อืม
ก็จับตัวคนอเมริกันในที่สุดคือว่าคนอเมริกันเนี่ย จำไม่ได้ว่ากี่คน ต้องพยายามออกมาให้ได้ถ้าไม่งั้นก็จะกลายเป็นตัวประกันและตัวประกันกลุ่มนั้นก็อยู่ในนั้น52 สัปดาห์ในยุคดังกล่าวครับคือยุคของประธานาธิบดีที่มีชื่อว่าจิมมี่คาร์เตอร์จิมมี่คาร์เตอร์จริงๆควรจะชนะสมัยที่2นะครับแต่ชนะไม่ได้ สาเหตุเพราะว่าคนมองว่าปฏิบัติการที่ส่งเข้าไปเนี่ยปฏิบัติการครั้งแรกชื่อว่าปฏิบัติการกรงเล็บอินทรี Eagle Claw ล้มเหลว
อืม
นะครับอาร์โก้นี่ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะคือก็ช่วยด้วยการบอกว่าเนี่ยมีคนเข้าไปถ่ายภาพยนตร์แล้วตกค้างอยู่เอากลับมานั่นแหละครับคือช่วงเปลี่ยนในข้ามคืน
โอ้
จากเดิมพันธมิตร the closest US allies in the region กลายมาเป็น the number one enemy
อื้อฮือ
ในข้ามคืนนะครับ เรื่องราวมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นการเปลี่ยนแปลงในอิหร่านเปลี่ยนแปลงพลิกหน้ามือเป็นหลังมือครอบครัวพระเจ้าชาก็ย้ายไปอยู่สหรัฐอเมริกาแล้วตอนนี้
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นครับอีกหนึ่งประเทศที่เราแทบไม่พูดถึงเลย
อืม
แต่คงต้องพูดประเทศนั้นเนี่ยผู้ปกครองเริ่มต้นไม่เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนละ วิธีของผู้ปกครองที่ไม่ชื่นชอบประชาชนคือทำอะไรครับ ทำสงครามกับเพื่อนบ้านครับ
อืม
ไม่มีเวลาไหนแล้วที่เหมาะสมกับการโจมตีอิหร่านเท่าเวลานี้เพราะเพิ่งเปลี่ยนระบอบการปกครองผู้นำศาสนาเนี่ยก็คืออายาโตเลาะห์โคเมนีสู้เราไม่ได้หรอกผู้นำคนนั้นมีชื่อว่าซัดดัมฮุสเซน ของอิรัก
อ๋อ คือเขาก็ขัดแย้งกันมานาน
จริงๆเนี่ยก็เพื่อนบ้านกันนะครับเห็นไหม
อา
share border กันอยู่ โจมตีสายฟ้าแลบครับในปี 1980
แต่เขามีความสัมพันธ์ที่งอนแง่นอยู่แล้วหรือว่า
ไม่ได้งอนแง่นเลยครับเพียงแค่ว่าซัดดัมฮุสเซนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นคง
อ๋อ
วิธีที่ดีที่สุดครับ บรรดาเผด็จการที่อยากจะหันเหความสนใจคน
ครับ
สงครามและความขัดแย้งข้างๆคุ้นๆป่าวะ
เออทำไมผมรู้สึกมันเหมือนคลิปลับยังไงไม่รู้
มัน อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะ
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วสองประเทศนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ
โอ้เหรอครับ
ยังมีรูปนะครับเช่นพระเจ้าชาแห่งอิหร่านสมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าชาแห่งอิหร่านเนี่ย เหนือกว่าซัดดัมฮุสเซนไม่รู้กี่เท่ายืนกันมาแบบไม่ต้องมองหน้า สูงสักกว่าประเทศเหนือกว่าเจริญกว่ารวยกว่า
อืม
ซัดดัมฮุสเซนนี่คือเป็นนายทหารมาจากไหนไม่รู้ ปรากฏว่ามาปั๊บ พระเจ้าชาซึ่งเป็นคนสั่งฝูงบินทั้งหมดพระเจ้าชาซึ่งคนวางรากฐานกองทัพทั้งหมดไม่อยู่แล้ว อายาตุลลอฮ์โคเมนีสู้ได้เหรอ
อืม
บุกเข้าไปครับ ปรากฏว่า อิหร่านคืออิหร่านครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนอย่างไร
แข็งแกร่ง
ระดมพลซัดมาซัดดัมฮุสเซนนี่หน้าหงายแต่เป็นสงครามที่กินเวลายาวนานมากครับ
อืม
แต่นี่คืออย่างน้อยที่สุดเราจะได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องน้ำมันเรื่องการเมือง
ครับ
ภายในของพื้นที่นี้มันยึดโยงกันอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว
แต่จนสุดท้ายจนปัจจุบันวันนี้อิหร่านนี่มันภาพมันเป็นยังไงเพราะเราก็เห็นข่าวล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้3-4เดือนที่ผ่านมาที่ทุกคนตกตื่นตกใจกันมากเลยเขาก็ยังเป็นประเทศที่ยึดมั่นใน
ในหลักศาสนาอยู่
อย่างศาสนาแบบเขาแล้วต่อต้านตะวันตกเต็มรูปแบบ
ยังเป็นแบบนั้นครับต้องใช้แบบนี้ อิหร่านเองเนี่ยวิถีเขาชัดเจนแล้วครับแต่ว่าที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเองก็มองเขาเนี่ยในฐานะที่เป็นศัตรู ไม่มีความพยายามในการที่จะเข้าไปใกล้ชิด
อืม
ไม่มีความพยายามในการที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอันนี้ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบเดิมแต่ในขณะที่อิหร่านหลายคนที่ไปพูดคำเดียวกันว่าเป็นประเทศที่ดีและน่าอยู่มาก
อืม
ภายในประเทศก็เหมือนปกติคือผ่านการเปลี่ยนแปลงมานานแล้ว
อืม
ในขณะที่ภาพที่เราจะได้รับ ก็คือภาพจากตะวันตกทั้งนั้น
เออภาพสงครามภาพอะไร
อัน นี้ก็ to be fair นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงแน่นอนที่สุดว่าคนที่ได้รับผลกระทบในเชิงลบก็อย่างหนึ่งคนที่ปรับตัวได้แล้วหรือว่าคนที่คิดว่านี่คือวิธีที่เหมาะสมก็อย่างหนึ่งแต่ภาพที่โปรเจกต์ออกไปก็จะมองว่าอิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์บ้างละอะไรบ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่า
ครับ อื มๆ
ไม่มีใครได้เห็นของจริง
อืม
เราก็รับข่าวสารจากตะวันตกทั้งหมดในแง่ข่าวสารข้อมูลก็ต้องบอกว่าแล้วเราแฟร์กับเขาแล้วหรือ
อืมแต่อิหร่านก็ยังเป็นพันธมิตรกับชาติที่เกี่ยวข้องกับอิสลามในพื้นที่เป็น แนวนั้นอยู่ถูกไหม
ใช้คำว่าไม่ได้มีความขัดแย้งกันนะครับแล้วก็แน่นอนว่ายักษ์ใหญ่ของภูมิภาคด้านหนึ่งคือซาอุดิอาระเบียอีกด้านหนึ่งคืออิหร่านนะครับที่ผ่านมาไม่ได้ใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็จำได้ไหมครับตอนที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับซาอุดิอาระเบียระหองระแหงเนี่ย
ครับ
เรื่องหลักเนี่ยไม่ใช่เรื่องเพชรนะครับเรื่องหลักคือเรื่องการที่มีนักการทูตซาอุดิอาระเบีย3คนถูกสังหารที่กรุงเทพมหานคร
อืม
และ ทางฝั่งซาอุดิอาระเบียและก็หลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียที่มาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยส่วนเจ้าหน้าที่ไทยไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาหมางเมินกับเราและอีกเรื่องไหนๆคุยละก็คือเรื่องการอุ้มหายของมหะเม็ดอาลูไวรี
เออๆใช่ๆๆ
ซึ่งเป็นพระญาตินะครับของราชวงศ์อัลซาอุดก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตแต่อย่างน้อยสุดจะได้รู้ว่าความขัดแย้งสองชาติมหาอำนาจนี้
อ๋อ
แต่เกมการเมืองมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ
ครับ
เพราะว่าคนที่ทำให้เขาสองคนได้มาเจอและจับมือกันมีชื่อว่าหวังอี้
อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนที่เชื่อว่า สมานฉันท์กันเถอะ
จะว่าผมถามนิดหนึ่งเพราะว่าพอตัวละครจีนเข้ามาน่าสนใจก่อนหน้านี้ก็มีแต่ยุโรปเนาะแล้วก็ฝั่งของสหรัฐอเมริกา จีนมีบทบาทในตะวันออกกลางเริ่มตั้งแต่ตอนไหนแล้วมันเริ่มพัฒนามายังไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะบอกให้เลยว่าอดีต จีนเองไม่สามารถที่จะเข้ามาในภูมิภาคนี้ได้สักเท่าไหร่เลย
อืม
สาเหตุเพราะว่า มันเป็นพื้นที่เขตอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนหน้านะครับที่เราจะได้คุยกัน อีกหนึ่งประเทศครับที่เรายังไม่ได้คุยกันถึงเลยและจะเป็นประเทศที่เป็นใจกลางของการที่เราคุยกันคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อืมอืม
ประเทศนี้ครับเริ่มต้นเขามองว่าเขามาเป็นหน้าใหม่ในวงการขนส่งน้ำมัน
อืม
แล้วเขาจะส่งน้ำมันไปที่ไหนที่ไม่เป็นการ แย่งตลาดกับพี่ๆที่มีแล้ว ประเทศนั้นคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อืม
ซึ่งเริ่มต้นส่งน้ำมันไปยังประเทศที่ ยังไม่ค่อยมีคนส่งไปปริมาณมากและนั่นคือญี่ปุ่น เกาหลี
โอ้
และจีน
โอ้ อานี่เริ่มมีตัวละครจากฝั่งเอเชียตะวันออกเข้ามามากขึ้น
คือไหนๆคุยเรื่องจีนนะถอยมานิดหนึ่งว่า ยุคที่จีนเป็นที่รู้จักบนเวทีโลกคือยุคของนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งนั่นก็คือท่านโจวเอินไหลนะครับท่านโจวเอินไหลนี้เนี่ยไปประชุมที่บันดุง การประชุมไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเป็นการเปิดให้รู้ว่าจีนเองมีหน้าตาในเชิงการทูตอย่างไรจากนั้นจีนเอง เปิดประชุมระหว่างจีนกับแอฟริกา59ประเทศ เขาเริ่มต้นเนี่ยต่อจิ๊กซอว์ในประเทศที่มิได้ใกล้ตะวันตกมาระยะใหญ่ละ
อืมเข้าใจแล้ว
และประเทศใดก็ตามที่คิดว่าไม่ได้เป็น top priority ของตะวันตก ค่อยๆเข้าไป
ก็เอาในโซนที่เขาไม่ได้มีคนมายุ่งสักเท่าไรแหละอืม
การ ถูกต้อง ยุคเติ้งเสี่ยวผิงที่เริ่มต้นทำการค้าขายกับต่างประเทศเพราะจีนเองผลิตน้ำมันได้นะครับแต่ยุคที่จีนยังไม่มีอุตสาหกรรมเนี่ยน้ำมันภายในชาติเองกับน้ำมันที่อื่นอาจจะพอไหวแต่ตอนหลังต้องสั่งมาจาก
อืม
UAE นะครับ ตอนหน้าเราจะได้รู้ว่า
อืม
บทบาทของรัฐหรือว่าอิมิราตที่มีขนาดไม่ใหญ่นักเช่นกาตาร์บาเรน UAE โอมาน
อืม
กลายมาเป็นส่วนสำคัญนะครับของการที่เชื่อมสัมพันธไมตรีกับส่วนต่างๆเพราะว่ารัฐพวกนี้ ไม่จำเป็นที่ต้องเอียงข้างใดข้างหนึ่ง
อืม
เขาเป็นรัฐใหม่ที่เป็นรัฐการค้า
อืม
นะครับแต่ดูสิครับเราดูแค่ตรงนี้ ทุกอย่างเชื่อมโยงซึ่งกันและกันไปหมดแต่ทีนี้ก่อนที่จะจบตอนนี้
อืม
สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในภูมิภาคได้บ่อยๆขอทิ้งไว้2ประเด็นหนึ่งครับคือประเด็นของอิสราเอล
ครับ
ถูกไหมครับ อิสราเอลทุกคนก็รู้ว่าเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นของสหรัฐอเมริกา ครั้งใดก็ตามที่มีเรื่องราวสหรัฐอเมริกาก็จะเกี่ยวข้องเช่นสงครามยมกิปปัว
ใช่
1973 เฮนรี่คิสซิงเจอร์กับนิกสัน ก็มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของโกลดาเมเอียร์ นะครับ ยุคถัดๆมาก็ลักษณะแบบเดียวกัน อิสราเอลมาดูจุดกันบ้างครับ 1991 ครับ ปีนั้นถ้าใครจำได้ อิรักครับซึ่งเพิ่งจบสิ้นสงครามจากอิหร่านไปเมื่อไม่นาน ทำสิ่งที่โลกตกใจมากครับ ยกกำลังลงใต้และบุกประเทศเล็กๆที่มีชื่อว่าคูเวต
อืม
อีกนิดเดียวถึงซาอุดิอาระเบีย
อืม
ดึงให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปในภูมิภาคแบบเต็มตัวเพื่อไปต่อสู้กับอิรัก
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับภูมิรัฐศาสตร์ ความขัดแย้งสงครามน้ำมัน
อืม
การเมืองภายในทุกอย่างโยงใยกันหมดในภูมิภาคนี้
ครับเพราะฉะนั้นก่อนจะจบตอนนี้ผมว่าไหนๆพูดถึงซัดดัมฮุสเซนแล้วคงจะไม่พูดถึงบินลาเดนไม่ได้เหตุการณ์9/11ผมว่ามันเป็น ไม่ใช่แค่ปฐมบทสำหรับคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์อย่างเดียวเพราะว่าเห็นปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นจุดพลิกผัน ของสหรัฐอเมริกาและความสัมพันธ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางแต่ในขณะเดียวกันผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างนะในภูมิภาคนี้ในการแสดงจุดยืนแสดงตัวตนจนมาถึงวันนี้เองก็ตามที อาจจะเล่าอีกสักครั้งหนึ่งครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็ความสัมพันธ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ
เอาข้อแรกก่อนครับทุกคนจะงงมากว่าในเมื่อพ่อบินลาเดนอ่ะเป็นพันธมิตรที่สำคัญมากนะครับของกษัตริย์อับดุลอาซิสและราชวงศ์อัลซาอุดและเหตุไฉนลูกเนี่ยไปอีกทางหนึ่ง
อืม
นะครับต้องบอกว่ามาเหม็ดบินลาเดนเนี่ยไม่ได้มีลูกคนเดียวนะก็สไตล์เขานะตระกูลใหญ่เขาก็มีภรรยาเยอะนะครับแล้วก็มีลูกเยอะๆนะครับ บินลาเดนเองก็เป็นหนึ่งในลูกนับ10คนของมาเหม็ดบินลาเดนหมายถึงว่าบินลาเดนตัวลูกคือโอซามานะครับ โอซามาบินลาเดนเองเนี่ยมีแนวความคิด เหมือนกันกับคนในพื้นที่หลายๆคนที่มองว่าอิทธิพลตะวันตกใน Middle East เนี่ยเยอะเกินไปแล้วนะครับแต่ว่าเป้าหมายที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมถอยกลับมานิดนึง ถ้าเราไปดูว่าบินลาเดนเนี่ยจะไปอยู่ที่อัฟกานิสถานคำถามคือไปทำไม
อืม
นะ ในช่วงทศวรรษที่ 80 ครับสหภาพโซเวียตบุกเข้าไปที่อัฟกานิสถาน กลุ่มตาลิบันเห็นไหม ในช่วงเวลานั้นน่ะ ตาลิบันต้องมาขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาจะยังมีภาพนะครับตาลิบันนั่งอยู่กับโรนัลด์เรแกน
โอ้เหรอครับอ๋อ
สหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลือตาลิบันในการไปสู้กับสหภาพโซเวียต
อืม
และหนึ่งในคนที่ไปร่วมกับตาลิบันตอนนั้นมีชื่อว่าโอซามาบินลาเดนเพราะฉะนั้นโอ้ซามาบินลาเดนที่บอกเคยครั้งหนึ่งถูก
โอ
train ที่สหรัฐอเมริกาเพราะแบบนี้เขามองว่าไม่ว่าจะเป็นตะวันตกชาติใด
อืม
ก็ล้วนแล้วแต่รังแกพวกเขาทั้งนั้นแทรกแซงพวกเขาทั้งนั้นแต่พอมาตอนหลังโซเวียตถอนทหารจากอัฟกานิสถานครับเป้าหมายใหม่ของเขาเขาก็หันมามองทำไมสหรัฐอเมริกามายุ่มย่ามในภูมิภาคเราเยอะจัง
อืม อืม
นะครับจากนั้นก็เลยตั้งกลุ่มอัลกออิดะห์ เพื่อเป็นการลดทอนอำนาจของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาค
อืม
ดังที่เราจะเห็นครับ ถ้าเราลองคิดว่าอายาโตลอฮ์โคเมนีท่านคิดอะไร
อืมๆๆเหมือนกัน
แนวเดียวกันครับ ทำไมคุณถึงได้เข้าภูมิภาคของเรามาและคุณเป็นคนโยงใหญ่หรือถ้ามองย้อนกลับไปการเอาท่านโมฮัมเหม็ดมอสซาเดกลง
อืม
ก็พวกคุณอีกอะ
อ๋อหรือปาเลสไตน์เองก็ตามทีอืม
เป็นแนวความคิดแบบนี้ว่า คุณทำอะไร
อืม
นะครับและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเองก็เข้ามานอกจากนายวันวันเนี่ยคนที่ทำคืออัลกออิดะซึ่งฐานของบินลาเดนเนี่ย เขาเป็นชาวซาอุดิอาระเบียก็จริง
แต่ว่าไปอยู่ที่แอฟริกา
แต่ฐานเขาอยู่ที่อัฟกานิสถาน
ครับ
นะฮะแต่สิ่งที่สหรัฐอเมริกาบุกเข้าไปที่อิรักครั้งที่สอง มันไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ
อืม
อิรักมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ
อืมๆๆ
สหรัฐอเมริกาก็เข้าไปด้วยการอ้างว่ามีความโยงใยระหว่างบินลาเดนอัลไกดาตาลิบันไม่เกี่ยวเลยนะครับแต่จอร์จบุชบุกเข้าไปเพราะบอกว่ามันเกี่ยวกัน
อืม
จนวันนี้ก็ยังไม่พบนะครับว่า
อืม
นิวเคลียร์และอาวุธชีวภาพที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าอิรักมีแล้วมันมีคือมันไม่มี
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเราจะได้พอทราบครับว่า ด้วยความที่ตะวันตกเข้าไปเยอะ
อืม
แน่นอนว่าไปกระทบต่อวิถีชีวิต ของกลุ่มประเทศที่เป็น Middle East ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มองว่าก็โอเค บางประเทศก็อยู่กับ diversity ได้แบบต่างคนต่างอยู่เช่นซาอุดิอาระเบียตอนที่เปิดโอกาสให้มีหมู่บ้านอเมริกันหรือ American Town ในขณะที่อิหร่านเองกลับมองคนละอย่าง
อืม
UAE ก็มองอีกอย่าง เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศนะครับ
อืม
มีโมเดลที่แตกต่างกันไป
ครับ
The Secret Sauce. Global Economic Background.